ล้าง น้ำเปล่า ใส่เกลือ นะ ขูดท้องสะอาดเพราะมีขี้โคลน เราจะทำข้าวหน้าปลาแกะนะคะแต่มันเป็นอาหารลดโซเดียมสำหรับคนมีโรคประจำตัวนะ นะ แต่มันเป็นตัวเล็กสามตัวก็ห้าสิบบาท ใช้กระดาษ สำหรับซับน้ำเลย ต้มไข่ใส่เกลือลงไปนะ รอประมาณสิบนาที ปลาคีโตสักครึ่งถ้วยนะคะ เดี๋ยวขอไปเหยาะก่อน รอทั้งกล้วยหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นะ นำไปราดปลาแกะได้แล้วนะคะปลานิลแกะ อ่า